สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ในนามสโมสรโรตารี่นราธิวาสนะคะ มอบโดยสโมสรโรตารี่พัทยานะคะ โดยท่านบุญสืบนะคะ ได้นำภาพศิลปะค่ะ โดยท่านเนี่ยต้องการที่จะมอบให้กับโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล และวันนี้ในนามสโมสรโรตารี่นราธิวาสนะคะ ก็ได้นำภาพศิลปะเหล่านั้นนะคะมามอบให้กับโรงพยาบาลนราธิวาสนะคะ จุดประสงค์ของท่านก็คือต้องการที่จะมอบภาพนี้นะคะ เพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยได้เห็นภาพเหล่านี้ แล้วก็เป็นภาพกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ที่อาจจะได้รับความเจ็บป่วย แต่ถ้าเกิดได้มองภาพนี้อาจจะทำให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันเต็มใจ โรเทเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน จะอยู่ไกลหรือไกลโรตารีเดียวกัน เข้าสู่
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านผอ.โรงพยาบาลนราธิวาสนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีรองผู้อำนวยการค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลนะคะสโมสรโรตารี่พัทยาค่ะโดยท่านบุญสืบอะค่ะ ท่านได้ทำภาพเหล่านี้ค่ะขึ้นมาแล้วก็ส่วนภาพในหลวงก็แล้วแต่ความเหมาะสมประมาณนั้นค่ะ
ยินดีที่ทางโรงพยาบาล รับภาพนะครับ เพราะว่าผู้จัดทำเนี่ยเขาต้องการให้ภาพมาที่โรงพยาบาลเนื่องด้วยเขาป่วยแล้วเขาด้วยสโมสรโรตารี่มีโอกาสที่จะได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลนราธิวาส ท่านที่เขาจะมอบรถเข็นให้ผมเนี่ย จะ30 คันจะเป็นรถเข็นโยก15 คันเขาทำให้ฟรีอยู่แล้วเราอาจจะออกแค่ค่าขนส่งอย่างเดียว ซึ่งค่าขนส่งเนี่ย ผมก็ถามว่าต้องขนส่งยังไงเขาบอกว่าโอเคว่าเพราะว่ารถคันนี้มันไม่ใช่ถูกๆเดี๋ยวถ้ายังไงละเอียดแล้วก็ติดต่อประสานอีกครั้งหนึ่งทางน้องขอบคุณครับ
ต่อไปเนาะโรงพยาบาลก็อยากจะ ปรับปรุงนะครับกระบวนการบริการของโรงพยาบาลด้วยนะครับวันนี้นะครับวันทุกท่านถ้าเกิดว่า ผ่านเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลนะครับมีข้อเสนออะไรติดต่อครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ศาลาข้างหน้า
ข้างหน้า
ใช่ครับ ค่อยๆค่อยๆเก็บเงินนะพี่นะ เพราะว่าเรา เป็นครอบครัวมันก็ หมดแน่หมดแน่อยู่หมดแน่
ค่ะใช่ค่ะ
โรตารีเอื้ออารีกัน จิต ผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรเทเรียนสัมพันธ์